รายได้เท่าไหร่ หนี้เพิ่มแค่ไหน คนไทยยุคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลก ก็ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างได้เปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้าที่จะมีโควิด เราคาดการณ์เรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจ มองอนาคตของสังคมยุคใหม่ว่าต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร แต่เมื่อโควิดโผล่ขึ้นมาทุกอย่างก็หยุดชะงัก จากที่ต้องเดินหน้าก็กลายเป็นถอยหลัง ThaifranchiseCenter เชื่อว่าผลกระทบที่หนักที่สุดคือ รายได้ลดลงสวนทางกับภาระหนี้สินที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่และตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นด้วย ประชากรทั่วโลกกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนมีรายได้ลดลง ไปดูตัวเลขในภาพใหญ่ซึ่งเป็นโพลสำรวจประชาชน สามแสน คนใน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เกี่ยวกับผลกระทบต่อรายได้จากการระบาดของโควิด สิบเก้า พบว่าเฉลี่ยแล้วประชาชนกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประสบปัญหารายได้ลดลง โดยเฉพาะประเทศที่มีรายได้ต่ำ ประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการถูกเลิกจ้างงาน รวมทั้งต้องถูกลดชั่วโมงการทำงานจากการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยคะเนว่ามีประชากรโลกในวัยผู้ใหญ่ถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน มีรายได้ลดลง ในส่วนของประเทศไทยก็มีตัวเลขรายได้ที่ลดลงสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สาเหตุสำคัญของรายได้ที่ลดลงในช่วงโควิด สิบเก้า หนึ่ง การถูกเลิกจ้าง โดยตัวเลขของผู้ถูกเลิกจ้างอันเนื่องมาจากการปิดตัวของธุรกิจต่างๆมีจำนวนมาก ในปีที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมเผยตัวเลขคนถูกเลิกจ้างกว่า หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านคน ซึ่งยังไม่รวมกับตัวเลขในปีนี้ที่คาดว่าจะสูงไม่ต่างกัน เมื่อถูกเลิกจ้างนั้นหมายถึงการสูญเสียรายได้ เช่นคนที่เคยมีเงินเดือนขั้นพื้นฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะไม่ได้ส่วนนี้ แม้จะได้เงินชดเชยจากประกันสังคมในช่วงแรก แต่ก็ถือว่ารายได้ลดลงอย่างมาก สอง การทำงานแบบ work from home การทำงานแบบ work from home คือมาตรการหนึ่งในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แต่ผลที่ตามมาคือการปรับลดเงินเดือนของลูกจ้าง เช่นมีการจ่ายเงินเดือน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติ เท่ากับว่ารายได้ของพนักงานลดลงอย่างมาก เช่นคนที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้รับเงินต่อเดือนเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น สาม การปิดกิจการชั่วคราว ผู้ที่จะได้รับผลกระทบในส่วนนี้คือบรรดาร้านอาหารเป็นหลัก สังเกตว่าการแพร่ระบาดทุกรอบ จะมีคำสั่งควบคุมการนั่งทานในร้านอาหาร การห้ามนั่งทานในร้าน ทำให้ร้านอาหารหลายแห่งต้องปิดกิจการชั่วคราว นั่นหมายความว่าลูกจ้างก็อาจจะไม่ได้รับเงินเดือนในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน สี่ กำลังซื้อของประชาชนที่ลดลง เมื่อประชาชนส่วนใหญ่มีรายได้ลดลง ทำให้กำลังซื้อก็ลดลงด้วยเช่นกัน ผลกระทบจึงตกอยู่ที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของได้ยากขึ้น รวมถึงวิตกกังวลเรื่องการแพร่ระบาดโควิด ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น ทำให้มูลค่าการซื้อขายสินค้าลดลง นั่นหมายถึงรายได้ของพ่อค้าแม่ค้าที่ลดลงด้วยและปัญหาที่ตามมาหลังจากรายได้ลดลงก็คือหนี้สินที่เพิ่มขึ้น พอเมื่อคนส่วนใหญ่ไม่มีรายได้ แต่รายจ่ายไม่ได้ลดลง ก็ทำให้ต้องหาเงินมาใช้หมุนเวียน จึงเกิดเป็นภาระหนี้ที่สูงขึ้น ตัวเลขการเป็นหนี้ที่คนไทยมีมากที่สุด ตัวเลขชัดเจนว่าครัวเรือนไทยมีหนี้เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าแสนล้านบาท จากประมาณกว่า สิบสาม ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลายเป็นประมาณกว่า สิบสี่ ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยอดคงค้างหนี้ครัวเรือนไทยขยับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งสาม ล้านล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละ เก้าสิบจุดห้า ต่อ จี ดี พี สูงสุดในรอบ สิบแปด ปี เหตุผลสำคัญคือประชาชนจำนวนมากประสบกับภาวะ Income Shock หรือรายได้ลดลงกระทันหันส่งผลให้ความสามารถในการชำระหนี้ลดลงและมีหนี้สูงขึ้น โดยหนี้สินส่วนใหญ่หรือ สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านบาท เป็นหนี้สินที่ครัวเรือนกู้ยืมมาจากสถาบันการเงิน เพื่อนำมาใช้ในเรื่องต่างๆ เช่น หนึ่ง หนี้บ้าน ซึ่งยอดคงค้างหนี้บ้านเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าสาม หมื่นล้านบาท สอง หนี้เพื่อประกอบอาชีพ ยอดคงค้างหนี้ประกอบอาชีพเพิ่ม สี่จุดศูนย์หนึ่ง หมื่นล้านบาท เหตุเป็นเพราะผู้กู้หรือครัวเรือนจำเป็นต้องก่อหนี้เพิ่มเพื่อหนุนสภาพคล่อง และใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินชีวิตหรือกิจการ สาม หนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคทั่วไป มียอดคงค้างหนี้อุปโภคบริโภคทั่วไปเพิ่มขึ้น สามจุดสามห้า หมื่นล้านบาท จากไตรมาสก่อน อันเนื่องจากกลุ่มครัวเรือนที่มีปัญหารายได้ฝืดเคือง รายได้ไม่สมดุลกับภาระค่าใช้จ่าย ทำให้ต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมากขึ้น นอกจากนี้ผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยังลุกลามไปถึงวงการศึกษา อันเป็นผลมาจากความจำเป็นที่ต้องปิดสถานศึกษา ทำให้เด็กส่วนใหญ่ต้องหันมาเรียนออนไลน์ ในขณะที่ผู้ปกครองหลายคนไม่มีความพร้อม ตัวเลขระบุชัดเจนว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเด็กหลุดจากระบบการศึกษาแล้ว หกพันห้าร้อยหกสิบแปด คน และคาดว่าสิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีเด็กหลุดจากระบบการศึกษากว่า หกหมื่นห้าพัน คน ในด้านสุขภาพจิตก็รุนแรงไม่แพ้กัน ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข แสดงให้เห็นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัตราการฆ่าตัวตายของคนไทยเพิ่มขึ้นจาก หกจุดหกสี่ คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็น เจ็ดจุดสามเจ็ด คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คน และสูงกว่าค่าเฉลี่ยช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา และตั้งแต่คนทั่วโลกได้รู้จักกับโควิด สิบเก้า ก็ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมหาศาล โดยเฉพาะในประเทศไทยคำนวณว่ามีคนจนเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งล้านคน ตอกย้ำกับปัญหาเดิมๆคือ ความเหลื่อมล้ำในด้านรายได้ที่เมื่อก่อนเราได้ยินว่ารวยกระจุกจนกระจาย ตอนนี้ความจนยิ่งกระจายมากขึ้น โควิด สิบเก้า เปลี่ยนชีวิตใครหลายคนจากเจ้าของธุรกิจให้กลายเป็นคนธรรมดา เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดามากมายให้กลายเป็นคนจน เปลี่ยนชีวิตคนจนให้กลายเป็นจนยิ่งกว่าเดิม ก็ได้แต่หวังว่าการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ของภาครัฐ จะดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้าหนึ่งแปดเจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ